สวัสดีครับทุกคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube นุร้อยเอ็ด channel ด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภนะครับกับองค์ปู่ฤาษีพรหมเมธนะครับผมส่องตัวเลขในอ่างน้ำมนต์นะครับผมที่อาศรมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะครับผมงวดนี้ก็จะเป็นงวดวันที่ 1 สิงหาคมนะครับผมวันที่ 1 สิงหา 2565 นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขในอ่างน้ำมนต์กันเลยนะครับผมไปกันเลย